สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูพระโบราณกันบ้างครับ พระสกุลเนื้อชินนะครับ ซึ่งเป็นถือว่าเป็นพระกรุโบราณของเมืองไทยครับ พิมพ์แรก เขาเรียกว่าพิมพ์ เงี้ยวทิ้งปืนครับนะครับ ก็คือพระพิมพ์ท่ามะปางนั่นเองครับพบเจอครั้งแรกที่วัดท่ามะปางจังหวัดพิษณุโลกครับ หลังจากนั้นก็เจออีกหลายกรุครับ สุโขทัยอยุธยาไล่ลงมาจนถึงสุพรรณครับเพื่อนๆนี่ครับถ้าทรงอย่างนี้นะครับ เป็นพระประทับนั่งนะครับ ปางมารวิชัยบนฐานบัวเล็บช้างนะครับแล้วก็มีเส้นประภามณฑลสองชั้นครับเพื่อนๆนี่นะครับ ที่ได้ชื่อว่าพระเงี้ยวทิ้งปืนเพราะว่าสมัยรห้านะครับไปป่าพ่อซึ่งก็เรียกว่าชาวเงี้ยวนะครับ ติดนะครับแจกพระท่ามะปางไปกันด้วยไปกันทุกองค์ทุกคนนะครับที่เป็นทหารปรากฏว่าเงี้ยวสู้ไม่ได้ครับทิ้งปืนหนีหมดเลยครับเลยได้ชื่อว่าพระเงี้ยวทิ้งปืนครับจุดสังเกตก็คือพระเนื้อชินจะมีการระเบิดอย่างองค์นี้นี่คือระเบิดจนโอ้โหหมดสภาพแล้วนะครับหมดสภาพจริงครับเพื่อนๆดูนะครับ ผิวนะครับโดยเฉพาะนี่นะครับ ถ้ายิ่งถ้าดูตามขอบระเบิดอย่างนี้เนี่ยครับของเก๊จะทำกันไม่ได้เลยครับเพื่อนๆขอบระเบิดอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้ด้านหลังเป็นลายผ้านะครับสานหนึ่งต่อหนึ่งครับผ้าโบราณจะต้องลายสานหนึ่งต่อหนึ่งนะครับไม่มีแบบหนึ่งต่อสองต่อสามไม่มีนะครับ คือไปทางด้านด้านบนหนึ่งด้านข้างหนึ่งนะครับสานกันไปเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงเงี้ยครับ นี่นะครับ นี่ครับสภาพแห้งแก๊กเลยนะครับแล้วก็เนื้อชินเงินนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นมีผิวเป็น เป็นประกายวาวๆครับเรียกเป็นประหลอดนะครับบางทีบางจุดตามซอกแขนซอกขาก็จะเจอเป็นตามลึกๆนะจะเห็นเป็นประหลอด นะครับเขาว่ากันว่าเอาเอาประหลอดมาโรยนะครับคือป้องกันผิวพระไม่ให้สึกกร่อนนั่นเองนะครับแต่ตรงนี้นี่คือสภาพ หมดหมดสภาพแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่ายังยังไม่แตกหักนะครับยังไม่แตกหักเป็นชิ้นนั่นเองครับแต่ผิวหมดสภาพแล้วครับ นี่ครับอีกองค์ครับ เรียกว่าเถรกวาดลานครับเพื่อนๆก็คือพิมพ์ทรงบอกไว้เลยนะครับเป็นเซนี่นะครับเป็นพระประทับยืนนะครับ ถือไม้กวาดนะครับก็เลยได้ชื่อว่าเถรกวาดลานนะครับพบเจอที่ เอ่อสุโขทัยครับนะครับมี ส่วนใหญ่มีเนี่ยครับจะเป็นเนื้อชินครับ นะครับแล้วก็มีชินชินเขียวบ้างครับแต่วงนี้ได้เป็นชินเงินนะครับเพื่อนๆเป็นเนื้อชินเนื้อนิยมนะครับเพื่อนๆนี่ครับเช่นกันนะครับระเบิดหมดแล้วครับนี่นะครับ นี่ครับตามซอกก็ยังเห็นเป็นประหลอดวาวๆนะครับเพื่อนๆผิวที่ระเบิดสังเกตนี่ตามขอบเหมือนกันนะครับนี่ครับเก่าจริงเป็นอย่างนี้ครับ เนื้อหมดยางแล้วครับเพื่อนๆนะครับแตกระเบิดหมดเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับแตก เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับเนี่ยระเบิดออกมานะครับ นี่นะครับหมดสภาพเลยนะครับเพื่อนๆตามขอบนี่สังเกตง่ายนะครับถ้าไม่เก่าจริงตามขอบก็จะไม่ระเบิดแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่เก่าจริงๆครับเพื่อนบล็อกประสบการณ์นะครับก็ นี่ครับเหลือมาแค่นี้ครับเพื่อนๆนี่นะครับด้านหลังก็เช่นกันนะครับผิวระเบิดนะครับรอยสานก็เป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งเช่นกันนะครับเพื่อนๆ สานหยาบบ้างละเอียดบ้างแล้วแต่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ พิมพ์เถรกวาดลานครับ พระโบราณที่นานๆพบเจอทีครับก็เลยมาไลฟ์เพื่อนๆได้รับชมกันท่านใดมีเนื้อนี้พิมพ์นี้ครับก็ลองมา ส่องเปรียบเทียบไปกับผมได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ